สีสันเมืองไทย นะจะบอกให้ <laughs> วันนี้นะจะบอกให้มากันที่สวนทุเรียนของสวนยายละไมนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้ก็มีพี่เจ้าของสวนยืนอยู่ด้วยนะครับท่านเป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีต้องบอกงี้เลยครับว่า ทุเรียนนนทบุรีถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ อย่างหนึ่งเพราะว่าคนใจจดใจจ่อแล้วก็รอกันว่าเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่นะจะได้กินสักทีและนี่ก็สู่ ปลายปลายของมันแล้วนะครับทุเรียนมีเป็นร้อยๆสายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อก็คือหมอนก้านยาว มีอะไรฮะ
เม็ดนายปางและเป็นพื้นพันธุ์ของนนท์นะครับครับ
นะ
ครับ
ก็วันนี้เหลือพื้นที่ปลูกเพียงประมาณสัก1,000 ไร่อาจจะน้อยนิดเมื่อเทียบกับทางภาคใต้ทางภาคตะวันออกแล้วเนี่ยนะครับ แต่มูลค่าต่อลูกนี่คนละเรื่องเลย ยังกันยาว โลละ
กินก้านยาวกิโลกรัมละ 5,000 บาทครับ
โว้
ครับ
<laughs> แล้วก็หมอนโลละ
1,500 บาทครับผม
<laughs> นี่คือมูลค่าของมันสำคัญสุดบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ผมเอาทุเรียนที่อื่นมาสวมรอยได้ไหมปรากฏว่าพอดูคอแล้วเนี่ยคอมันมีอะไร QR code
เป็น QR code แล้วก็เป็นเลขประจำสวนนะครับว่าสวนที่เท่าไรของจังหวัดนนท์ซึ่งทางเกษตรจังหวัดเป็นคนเก็บข้อมูลตัวนี้แล้วออกเป็น
นั่น
QR code เป็นสติ๊กเกอร์ออกมาให้ครับ
หลอกกันไม่ได้อีกต่อไป
ไม่ได้ครับ
และนี่คือสีสันเมืองไทย 360 องศานิวโชว์นะ
จะบอกให้ <laughs> ทุเรียนทุเรียนเมืองนนท์ละก็เชิญทุกคนมายนมากิน <laughs> สีเสน่ห์ของมันติดปลายลิ้นอร่อยเหลือยุพินเมื่อได้กินทุเรียนเมือง
นนท์
<laughs> สีสันเมืองไทย